ผมมาดูผลงานกันนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ นี่นะครับ ตอปู นี่ถังไอ้นี่นะครับ ถังปูนนะครับเนาะ ใช่คืนนี้นะครับ ก็ ตอนกลับก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก 3 ทุ่มกว่านะครับ 3 ทุ่มกว่า 4 ทุ่มนะครับ นี่ พรุ่งนี้ก็เอาไปฝากพี่น้องชาวลำพูนนะครับเนาะ ก็เตรียมรอรับได้เลยนะครับเนาะสำหรับตอปูนะครับ ทั้งปูทั้งน้ำปูนะครับ เนาะ ผลงานนะครับ ดูนะครับปู ครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิป การหาปูนะครับ กะว่าจะยิงกบยิงปลาไม่เจอเลยนะครับ กบวันนี้ไม่เจอเลยครับ เมื่อคืนไม่ได้เอาปืนไปเจอ 4-5 ตัวครับ แต่วันนี้ไปเจอแต่ปอปูนะครับ ไม่ได้กบเลย ครับ ก็ขอสวัสดีครับ